ฮัลโหลสวัสดีจ้า คลิปนี้จะเป็นคลิปรวมๆนะ อันนู้นนั้นอันนี้หน่อย เกี่ยวกับของกินนะจ้า จะให้ดูว่าอยู่ Canada ทำอะไรกินได้บ้าง เพื่อเอาตัวรอดเนาะ ไปดูกันเลยจ้า อันนี้จะเป็นแกงสับปะคั่วสับปะรดเนื้อสับนะ ก็จะเป็นสับปะรดกระป๋อง ถั่วที่ใส่ก็เป็นถั่วแขก ถั่วพุ่มที่เขาเรียกกันนะเนาะ คือ green bean ของฝรั่ง แล้วก็เป็น mini pepper เพิ่มสีสันรสชาติ อันนี้พริกแกงที่ใช้วันนี้จะรวมมิตรเลย พริกแกงแดง แล้วก็เป็นผงรสดีคั่วกลิ้ง แล้วก็ใส่ไอ้พริกกระเทียมผัดกะเพราด้วย เพราะว่ากลิ่นเนื้อมันแรงมากเลยอะ่ะ พอได้มาอย่างเงี้ยคือรสชาติอร่อย กลบกลิ่นเนื้อไปได้หน่อย โอเค ไปกินกันเลยนะจ๊ะ เมนูต่อไปวันนี้เป็นสปาเกตตี้ meat sauce ไม่ใช่สปาเกตตี้ เป็นพาสต้า meat sauce ส่วนซอสมะเขือเทศที่ใส่เป็นซอสสำเร็จรูปเลย หาซื้อได้ทั่วไป เวลา on sale ซื้อมาตุนเลย เพราะว่าจะบอกว่า winter อย่างที่อยู่ Canada มันหนาวมาก แล้วบางที winter เรามันหนาวฝนหิมะตกทั้งวันเงี้ย เราออกไปไหนไม่ได้ มันช่วยชีวิตได้เยอะเลย ของแห้งของกระป๋องเนี้ยซื้อมาตุนเลยนะ วันนี้เป็นพาสต้า meat sauce อันนี้พาสต้าเกือบได้ที่ละ ต้มประมาณ 7-8 นาที เวลาต้มก็ใส่เกลือ ใส่ olive oil หรือใส่น้ำมันพืชไปเวลาที่เราต้มเส้นเนาะ มันก็จะให้มีรสชาตินิดนึง แล้วมันก็จะไม่ติดกัน แล้วก็เวลาทำ meat sauce เนี่ย ซอสมันกระเด็นแล้วมันจะลวกเราได้นะ ต้องปิดฝา เพราะนี่โดนลวกประจำ เมนูนี้นะคือทำเลี้ยงน้องที่เคยเป็น nanny อ่ะแทบทุกบ้านเลย สปาเกตตี้ meat sauce พาสต้า meat sauce เนี่ย เป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็เด็กๆชอบ อันนี้เอาน้ำออกแล้วบางคนก็สะดวกที่จะแบบเอาน้ำเย็นล้างเส้นก็ไม่ติดเนาะ ไม่ต้องใช้ butter อะไรหรือน้ำมันทาทีหลัง แต่นี่เดนแค่น้ำร้อนออก แล้วก็ใช้ butter ทาไม่ให้เส้นมันติดกัน หรือจะใช้ olive oil ก็ได้ หรือใช้น้ำมันพืชก็ได้ แล้วแต่สะดวกเนาะ นี่ แต่เวลาทำพาสต้านี่จะชอบกินกับไอ้นี่นะพริกป่น เพราะมันจะเผ็ดๆหน่อย ก็จะรสชาติไทยผสมฝรั่งเนาะ สมัยอยู่เยอรมันเนี่ยต้มเส้นพาสต้าหรือต้มสปาเกตตี้เนี่ย กินกับปลากระป๋องได้เลยนะ เพราะว่าสมัยก่อนก็ยังทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งเนาะ ไม่ค่อยเป็นอะตอนไปเยอรมันไปเป็น au pair ก็จะกินกับสปาเกตตี้ปลากระป๋องเนี่ยประจำเลย แล้วก็โรยพริกป่นเอา ก็คือแซ่บแล้ว เผื่อใครสนใจเมนูนี้ก็ลองเอานะ สปาเกตตี้ แล้วก็ปลากระป๋อง แล้วก็พริกป่น นี่เกือบได้กินแล้ว วันนี้ทำเยอะๆ แล้วก็เอาไปกินที่ทำงานด้วย อันนี้ก็จะกินก่อนไปทำงานนิดนึง เนี่ย นี่ก็ใส่แค่หอมใหญ่ไปเนาะ ไม่ได้ใส่ผักอื่น บางคนก็ใส่ซูกินี่ ใส่ แครอท ใส่ pepper อะไรลงไปเนาะ แล้วแต่ชอบ อันนี้ก็มีแค่ onion ก็ใส่แค่ onion ไปแค่นั้นเอง แล้วก็เวลากินก็จะโรยเป็นพาเมซานชีส ซึ่งพาเมซานชีสตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นนะ เอาใส่อุณหภูมิเก็บไว้อุณหภูมิห้องได้ เนี่ย ก็โรยพาเมซานชีสนิดนึง แล้วก็นี่ก็จะชอบโรยพริกป่น อร่อยดี ไปกินกันเลยจ้ะ ส่วนเมนูนี้จะเป็นผัดกะเพราเนื้อสับ ก็คือเนื้อมันเหลือเยอะก็เลยต้องมาทำหลายๆเมนูเนาะ วันนี้ไปซื้อกับข้าวกันจะพาไปวอลมาร์ท วอลมาร์ทที่แคนาดาเนาะ ก็ของอะไรลดราคาก็จะซื้อตุนไว้ เพราะว่าช่วงโควิดก็นานๆมาที นี่อันนี้กะหล่ำปีเหมือนบ้านเรา อร่อยชอบ แต่ที่แคนาดามันจะมีกะหล่ำปีอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้แข็งๆอ่ะ มันจะกลม มันจะทรงมันจะกลมๆกว่าแข็งกว่า texture มันจะไม่ค่อยอร่อย ไม่ค่อยชอบนะ ส่วนตัวนะ บางคนอาจจะชอบก็ได้ มาซื้อกับข้าวทีก็จะซื้อไปเยอะเลย ไอ้นู่นไอ้นี่ อันนี้เป็นแปะเกล็ดแปะเกล็ดขนมปังทอด อันนี้เป็น sub bun sub bun อันนี้คล้ายๆที่ขายที่ซับเวย์เนาะ ที่เราจะใส่เนื้อข้างใน ใส่ผัก ใส่อะไรเงี้ย ทำเป็นแซนด์วิชกินได้อร่อยดี ถ้าซื้อไปเยอะเงี้ย เหลือแบ่งแช่แข็งไว้ เอาเวลาจะกินก็ค่อยออกมา defrost แล้วก็ทำกินได้ ก็เก็บไว้ได้นานๆ นี่ อันนี้เป็นปูอัด ปูอัดเอาไปทอดจิ้มน้ำจิ้ม ไปทำอะไรได้หมด เนี่ยไปอย่างเงี้ย 2 แพ็ค 20 เหรียญ ก็แพ็คหนึ่งมี 4 ชิ้น เป็นอกไม่มีกระดูกไม่มีหนังเลย ก็ถือว่าราคาดีนะ ก็เอาไปแบ่งแช่แข็งไว้กินได้นานๆ อันนี้เป็นพิซซ่ามอสซาเรลล่าชีส เอาไว้ทำพิซซ่า นี่ อันนี้เป็นปีกไก่ชวบ chicken wing พวกนี้แพ็คหนึ่ง 10 เหรียญ 20 เซนต์ ก็เยอะอยู่ เอาไปทำได้หลายเมนู อันนี้เป็นหมูสับ 4.97 เหรียญ ก็คูณประมาณ 25 ไปเนาะ อันนี้ก็ไข่ ราคา 3.77 เหรียญ 12 ฟอง ก็ทุกอย่างคูณประมาณ 24-25 ไปเนาะ ก็จะได้ประมาณราคาตามเป็นราคาไทยเนาะ ส่วนโยเกิร์ตพวกนี้ก็มันมี 2 แพ็คข้างในแพ็คนะ ก็คือแบ่งแพ็คนึงเอาไว้แช่แข็งก็ได้ คือจะได้เก็บไปกินได้นานๆ ถ้ากินไม่ทันเนาะ นี่เริ่มรถเข็นเริ่มเต็มละ นี่ก็จะมีชิป มีของ มีน้ำ มีผลไม้กระป๋อง ผักกระป๋อง วันนี้ใส่ Knorr chicken อันนี้หาซื้อได้ง่ายมากทั่วไปตาม grocery นะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเลย ราคาไม่แพง 1 เหรียญกว่าๆมีตั้ง กี่ก้อนเนี่ย เยอะอยู่นะ 10 มีตั้ง 6 ก้อนมั้งข้างใน 6 ก้อนใหญ่ๆเลย ใส่ไป เพิ่มรสชาติ วันนี้ทำแกงสับปะรด ใช้เป็นสับปะรดกระป๋อง อันนี้เปิดไว้ 2 วันแล้ว ทำกับข้าวก็เลยวันนี้จะใช้ซะเลย ส่วนอันนี้เป็นสับปะรดแต่ว่าเป็นตัดชิ้นเล็กกว่า ก็ใช้ได้เหมือนกัน กะทิเปิด 2 วันก่อนเหมือนกัน เลยจะลงวันนี้ต้องทำแกง เพราะว่ากลัวกะทิเสีย แล้วก็มีพริก มี pepper แล้วก็ใบมะกรูดแช่แข็ง ใส่สับปะรดแล้ว แล้วเดี๋ยวใส่กะทิกัน ใส่กะทิแล้ว มีแต่กะทิกระป๋องเนาะ ก็ต้องใช้แบบนี้แหละ กะทิมันจะไม่ค่อยข้นเดี๋ยวจะไปเปิดเพิ่ม เมื่อกี้ใส่กะทิเพิ่มละ สีสวยขึ้นมา เดี๋ยวเราให้เดือดแล้วก็ปรุงทีเดียว โอเค มาเก็บกระเพรา <coughs> กะเพราเด็ดกินแทบทุกวันเลย งอกไม่ทันแน่ๆเลยเนี่ย ดูสิ เหมือนมันจะงอกไม่ทัน ต้องหยุดกินกะเพราสักพักแล้วเนี่ย ทั้งกะเพราไทยกะเพราฝรั่งเลยงอกไม่ทันแล้วเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูกะเพราฝรั่ง <coughs> นี่กะเพราฝรั่งก็งอกไม่ทันแล้วเนี่ย ดูสิ มันหนาวแล้วด้วยแหละเนี่ย จะตายแล้วเนี่ย เด็ดกินให้หมด มีปลาหลอมปลาแหลม ไปใส่เท่านี้พอละ <coughs> เดี๋ยวมาใส่พริกกัน เมื่อกี้ใส่ใบมะกรูดไปละ ได้กะเพรามาละทั้งไทยทั้งฝรั่งเลยปนกันไปเลย มีนิดหน่อย ใส่พริกแล้ว จะว่าบาปชมตัวเองดูนะ น่ากินพออยู่ พอได้พอได้ สับปะรดกระป๋องก็ไม่ขี้เหร่เด้ อยู่เมืองนอกมันหายิ่งหน้าหนาวนะ ไม่เวลาออกไปซื้อกับข้าวบ่อยๆนะ ของผักกระป๋องเนี่ยซื้อมาตุนเลย เวลา on sale เนี่ยซื้อมาตุนเยอะมาก ทั้งเห็ดกระป๋อง ข้าวโพดกระป๋อง หน่อไม้กระป๋อง สับปะรดกระป๋อง ข้าวโพดกระป๋องเนี่ย ช่วยชีวิตได้เยอะมาก เมนูนี้เอาเกี๊ยวต้มมาทอดมาผัดกับถั่วงอกเนาะ ก็มันอะไรเหลือในตู้เย็นก็กินเท่านี้แหละ แล้วก็โรยหอมเข้าไป โรยพริก แล้วก็น้ำมันหอยแค่นี้จบเลยนะ อร่อย So วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ดูคลิปกันมาจนจบนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ขอบคุณมากๆ Thank you very much for all watching and all subscriber. See you next time. Hope you enjoy my food, my cooking. See you next time. Bye.